ลูกหนูหัวหัวโดนอะไรมาโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไหม หนู เสือเสือมานี่มา โอ้ย เอาไปถามหมอกันได้ไหมเนี่ย
อุ๊ยฉันจะถ่ายตอนที่กำลังติดผ้าก๊อซ เอ้ามันต้องสร้างภาพ
ใช่ นี่นี่เสือนะ
สร้างภาพนิดนึง
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บลูกเดี๋ยวได้กินเปียกละ
แล้วก็ส่งมาให้ด้วยนะ
ลูกลูก
มามามา
ดูดูดูหมอดิทำแผล เอ้ยนี่ลูก
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยไม่ชอบเอาอะไรมาติดใส่หัว
แกะออกไหมอะ
คันไหมน่ะลูก เหมียวเหมียว อุ๊ย เดี๋ยวฝนฉันนะเดี๋ยวฝนนะ อุ๊ย
มันจะเน่าไหมรู้ว่าเผื่อที่มันอย่างเงี้ย
เฮ้ย น่ารักจัง
เป็นไรคะ มีมีดแทงมือ มา
อร่อยไหม
โอ้ โห
อร่อยเยอะ
ยังหิวอะไรขนาดนั้นเนี่ย
กินนี่นะกินเยอะนะ
ตีหัวแมวทำไม
อืมผมไม่ได้ทำผมเจอมา
โอ้
หิวมากหิวมาก
หิวหิว
มาทำแผลทุกวัน
อยากทาน
เอาเอาเอาวางเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรมาเช็ดแกะแกะไปเลย
ค่ะไปเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดแล้วกันนะ เดี๋ยวนะ
พี่มีทิชชู่ไหม ขอไปเช็ด ครับ
อุ้ย
หิวมากไง ตกใจผ้าก๊อซบนหัว
เขาจะได้รู้ว่าเองหัวแตก
เนาะ กินกินกินลูก มันคืออะไรมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็นทูน่า
อ๋อ
ทูน่าในน้ำสลัด
กินให้หมดเลย
โอ้ย
เปื้อนมือไป มอมแมม
อืมมาแล้ว
มัมมัมมัมอร่อยไหม อร่อยไหมครับ เสือ โอ้ยเลียหมดเลย แสดงว่าอร่อย ยำยำยำ มีคนเนียนแล้วหนึ่ง
ยิ้มด้วยแมวหนักตายไปดีนะมันร้อน
เอออยากออกกล้อง
มันเหยียบหาง ไซส์ L นะ